ตัวเบลอเลย สวายสวาย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ได้ปลาให้นะเติมแล้ว นะ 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 นะมาเร็วนะ นี่ไว้ก่อนเด้อเฮ้ยสายขาดทุกคน ใส่สายด่วนเลย สวัสดีทุกคนวันนี้เรามายิงปลาอีกแล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับทุกคนก็ เป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันหยุด ที่ทุกคนรอคอยเนาะ แต่ปลามันจะรอเราหรือเปล่าทุกคนตรงนี้แหละต้องมาลุ้นส่วนวันนี้เรามายิงปลากันอยู่ที่คลองทับช้างนะจุดเริ่มต้นเลยคลองทับช้าง ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้เราจะเลาะกันสักกี่คลองนะครับหรือว่าจะวนรอบแค่รอบเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังแยกย้ายกันไปหาหมาย ที่มีตัวขึ้นนะครับ ก็รอส่งข่าวอยู่รอพวกส่งข่าวเราก็ออกมาหาอีกโซนหนึ่งเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้วันอาทิตย์คนน่าจะเยอะนะแล้วปลาจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้มีผลงาน มาให้ชมกันเนาะ โคตรลุ้นอ่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้อยร้อยอสูรด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้ผลงานสักกี่ตัวแล้วสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับทุกคนจุดแรกที่เราจะเฝ้าดูก็ จะมีโซนทับช้างตรงใต้สะพานตรงถนนตัดใหม่เนาะโซนเนี้ยซึ่งปีที่แล้วอ่ะขึ้นเยอะมาก นะครับ แต่ปีเนี้ย ค่อนข้างน้อยนะไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมดนะป่า แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะระบายน้ำค่อนข้างไวนะครับปีนี้เลยค่อนข้างที่จะหาปลาใหญ่หาปลายิง ยากหน่อยเนาะ แต่ก็ยังพอมีตัวให้เราได้หวดกันอยู่นะ เดี๋ยวลองดูโซนนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าโซนนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวเราก็โยกไปขึ้นไปเรื่อยๆไปดูตามคลองนู้นคลองนี้ เลาะๆไป เอาเว้ยวนมาเจอปลาแล้วครับคลองบ้านม้า แถบบ้านเราเลาะจนหมดเลยอะ มาเจอปลาอยู่บ้านม้านะขึ้น ดิ่ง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 อยู่ ยังพอมีตัวครับ ค่อยๆคัดไซส์เอา ไม่มีครับมีตัวนู้น หวดเลย เฉียดหัวไปนิดเดียว เนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ยตัวสวยอยู่ตัวสวยตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอพี่แป๊บหนึ่งนะ รอพี่แป๊บหนึ่งไปจ้อยสัตว์ได้ยินเสียงกดปักไปเลย แต่ปลาค่อนข้างจะระแวงอ่ะผมว่าต้องมีหาที่ซ่อนที่อะไรสักหน่อยละ หลบหลังส่งหลังเสาอย่างเงี้ย ซุ่มเสายังมีลุ้นหน่อยนะ เนี่ย น่าจะพอได้ลุ้น นี่ไงนี่ไง โอ้ยเฮ้ยผ่านหน้าเลย นู่นนู่นนู่นว่ายไปนู่นตัวหนึ่งไปละ แม่ไวเหลือเกิน นู่นน่ะแต่ว่ายอยู่โซนนู้นน่ะเพียบเลยนู่นน่ะตัวสวยด้วย ขึ้นไม่เนียนไม่ว่าขออย่าเปียวได้ไหม ปลาโดนเหรอ เรียบร้อยนะครับ อยู่นะ นิ่งเลยครับเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย พอได้ยิงนะครับไซส์ปลาเค็ม ช่วงใหญ่ๆช่วงนี้เรายังไม่ต้องไปหาเยอะ เนี่ยครับเข้าเต็มๆเลยนะ จากหัวทะลุหน้า โอเคนะครับผมดอกจีนฝากไว้ด้วย เจอองศาโหดเข้าไปรู้เรื่องเลย ไปดิครับลุยกันต่อ ใส่ลูกดอกเตรียมไว้ ดีนะเรายังตัดสินใจวนมาบ้านมานะ มาติดเข้ามาดูแล้วรอบหนึ่งอ่ะมันไม่มีตัว เพราะปลาเพิ่งจะเริ่มขึ้นได้ไม่นานนะครับแต่มันไม่ยอมล่องผ่านนะไกลๆแม่งไปผ่านอยู่ฝั่งนู้นนะ <laughs> ตัวไหนใหญ่สุดวะ ลงไปหมดเลยทีนี้ ไม่น่าถามเลยว่าตัวไหนใหญ่สุด โอ้โหมันก็ไกลเกินไปเปล่า ไกลเกินไปเปล่าห่าเอ้ย แต่ละดอก ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้ คิดว่ากูแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยผ่านไปฝูงหนึ่งทุกคน ตัวสวยอยู่ ไอ้จ้า เชี่ยนึกว่าโดนแล้ว เนี่ยมันมีขึ้นเนี่ยใต้น้ำเนี่ย เหลี่ยมๆ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับวิ่งเหลี่ยมอยู่ใต้น้ำ โอ้โห ยิงโคตรยากเลยนะอย่างเงี้ย ดีนะครับยังฟุกโดนเนี่ย นะครับตัวไซส์ปลาคองก็ไซส์นี้ก็กำลังโอเคใช้ได้นะครับ ได้เก็บนะครับนี่ปลานิลนะ ของนี้นี่ยังไม่เจอเลยนะครับคางดำ <laughs> เห็นเป็นประเด็นกันแต่ก่อนเนี่ย โอเคได้เก็บครับดอกจีนกับปลานิลไซส์งามๆฝากด้วยครับ แล้วเติมเป็นไงบ้างเนาะ <laughs> นู่นนะ ปลาอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลย แยกไซส์ลำบากด้วยนะ
โอ้ตัวสวย
มาดักที่เดิม เนี่ยมุมเสาไฟก็ขึ้นดีทุกคน แต่พอเรามายืนนะแม่งชอบหาย เหลี่ยมไหนขึ้นปลอดภัยเหลี่ยมไหนขึ้นไม่ปลอดภัยมันรู้นะ ทำไปเล่น ปลาอะไรอะ ปลาอะไรวะ เรียบร้อยนะครับวิ่งนะครับ ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าช็อกเกอร์อะ แม่งขึ้นแพทมาเลยทุกคน ปลาอะไรวะ ช็อกเกอร์จริงๆด้วยเหี้ยแล้วไงกู <laughs> โอ้โหแม่งขึ้นมาปิ้นตัว ไอ้เหี้ยแล้วขึ้นไม่เห็นตัวด้วยนะ เห็นแค่เงาเงาเงาไว้เราก็ สตื้อช็อกเกอร์เต็มๆเลยกู นี่แหละครับเรียกว่าปลดออโต้กระชากเลย ไปครับหมายแตก <laughs> ไปไงครับขึ้นดีไหมแถวนี้
พอได้ครับ
พอได้เนาะ
ได้ครับพอมีครับน้อย
อ๋
แต่มันต้องรอลมนิ่งๆหน่อยครับ
อ
ลมมันแรงมันก็หายครับน้อย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวลองขอลองด้วยขอลองด้วย
ได้มาเลยครับ
ครับโอ้ยขึ้นฝั่งนู้น
จอดรถเลยครับน้อย
ครับผมนี่ไงนี่ไงพอได้อยู่นะตัวนู้น
มีไซส์อยู่ครับ
จะโดนไหมเอ่ยจะโดนไหมเอ่ยทุกคน ลึกแล้วว่ะ ไปแล้วลึกแล้ว หายไปเลย ไอ้ศาสตร์รู้ดีจัดเลย <laughs> มันก็มีนะ โอ้แต่สนใจตัวขาวเมื่อกี้นู่นไปนู่นแล้วนู่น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 ตรงหน้านาเขาเลยนู่นนะ ก็ด่ากันคนละโซนดีกว่า ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้ไหม ใส่ได้ไหมน่าจะได้ กูเชี่ยดังจุก ไม่โดนทุกคน หนักมายิงตอนเราปิดกล้องพอดีเลย นี่มาอีกแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่ว่ะยิงยากนะอย่างเงี้ย โอ้โหเฮีย ปิ้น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 เอายังไงปิ้นปิ้นเอาปิ้น <laughs> โอ้เลงโคตรยากแม่งพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันไม่ยอมนิ่งให้เราอะ แล้วเป้ามองเห็นไม่ค่อยชัดนะคลื่นลมก็แรง อย่างน้อยพอได้ผลงานให้ชมกันนิดหน่อยก็ยังดีนะ จะยอมแพ้ไก่ปลาโซนนี้ดีไหม ยิงแม่งพลาดเป็น10แล้วอะยังเอาตัวมันไม่ได้เลย พอยิงเข้าไปปุ๊บพอจังหวะตัวบางทีจะขึ้นเนียนๆนะพอเราจะยิงไปปุ๊บแม่งพอลูกดอกปล่อยไปเสร็จใช่ไหม ม้วนตัวหนีเลย ลูกดอกยังไม่ทันถึงอะม้วนหนีไปแล้ว แล้วดักทางยากเลยนะ ไม่รู้จะดักทางไหน โคตรเปรียวเลย นะอะลองดูจุดนี้จุดสุดท้ายทุกคน ไอช่อนเว้ย โอ้ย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  นี่พอกูจะเล็งปุ๊บมึงพุ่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 งเลย ตัวมันไม่ใหญ่อะ นี่ถ้าตัวใหญ่กูรีบซัดมึงไปแล้ว ไซโลกูไม่มาลีลาแล้วนะมึงหัวปักเลยนะ ใต้ไม้ครับใต้ไม้แหลมแหลมแหลมขึ้นมาอยู่แต่ตัวไม่รู้นะครับว่าไซส์ไหน พยายามส่องดูทั่วๆนะ มันจะมีขึ้นโซนไหนหรือเปล่าเนี่ยไอช่อนอีกอะ เฉียดข้าง โน้นทุกคน ข้างกำแพง มีแต่ลูกปลาพันปลา มีตัวขึ้นอยู่นะ เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว ตัวสวยป่ะไม่รู้ ขอขึ้นมาแบบชัดๆหน่อยดิ ไหนน้าหวดเลย เรียบร้อยครับ ได้ตัวแล้ว ได้ตัวสักที เฮ้ยทำไมมันแน่นจังอะ มันแน่นจังอะ กลางตัวเลยครับทุกคน โอ้โหกว่าจะสาวเข้ามาได้นะ เนี่ยครับกลางลำตัวนะครับผม หลังจากพลาดมานานโอ้โห โอเคได้เก็บนะครับผม ลูกดอกจีนถ้าสนใจก็ทักมานะครับ ก็โอเคทุกคนสุดคลองแล้วเดี๋ยววนเข้าไปหานารูนนะที่บ้าน เชี่ยไปไหนแล้วตัวเบลอเลย สวายสวาย ดักเลยนะหันไปนี่ นี่ไง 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 เรียบร้อยครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง เชี่ยไปนู่นเว้ย น้ารอซ้ำน้ารอซ้ำ นี่ กูโชคดีแล้วมาถึงเจอกำลังเข้าบ้านเลย มันจะกลับบ้านเอ้ยสูงไปนะ สูงไปสูงไป เอาใหม่เอาใหม่ เจอแล้ว เจอแล้ว ได้ปลาให้นะเติมแล้ว นะ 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 นะมาเร็วนะ กูได้ปลานะเติมแล้ว ได้ปลาแล้วเดี๋ยวนะรอขึ้นชัดรอขึ้นชัด อ่ะ เรียบร้อยสะเทือนมือเลย จะยกกันขึ้นหรือเปล่านะสองคน
มีแต่ขอแต่ไม่มีเชือก
โอ้ยจ้า นะเบี่ยงมันออกนะ ตัวใหญ่ด้วยโอเค เฮ้ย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 นะเฮ้ยขาดเลยของผมขาด ของน้าอยู่ใช่ไหม อุ้ยนะ ไอ้นี่ไว้ก่อนเด้อเชื่อเฮ้ยของกูสายขาดทุกคน ใส่สายด่วนเลย ขาดแล้วเหรอ โอ้โหขาดเลยทุกคนเอ้ย โอ้โห เฮีย มันว่ายเข้าเสาขาดมาเลย ประกอบสายก่อนทุกคนเดี๋ยวไปรอดูกันใหม่นะดูดิ มันจะขึ้นอีกหรือเปล่า มันออกไปสามแยกใช่ไหมนะ ตามเลยครับทุกคน เชื่อแม่งไปทางไหนก็ไม่รู้ทีเนี้ย
เจ็บหนักอ่ะ มันเจ็บมันแต่มันก็พอ เจ็บหนักตรงที่เจ็บหนัก
มันเอาลูกดอกไปสองลูกเลยอ่ะ <laughs> ไอตัวเนี้ยมันเอาลูกดอกไปสองลูกเลย จะขึ้นไหนอ่ะ ไอตอนมันขาดตรงเสาอ่ะนะตอนมันขาดตรงเสามันเชิดหัวออกไปนี่ไหม
ฟองวิ่งตรงมานี่เลย
วิ่งมานี่เหรอ นี่แหละต้องเดาว่ามันจะออกสามแยกตรงโซนนี้หรือว่ามันจะย้อนกลับไปด้านหลังนะทุกคน ทุกคน ป่าแม่งขึ้นย้อนสอนขึ้นไปข้างบนนู่นเว้ย เดี๋ยวก็ต้องขี่รถตามไปครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยกุญแจนะเติมได้เก็บไว้ปะวะเดี๋ยวต้องเอากุญแจไปให้แกด้วย เก็บไม่ได้เก็บ เอาให้ได้ครับเสียดายลูกดอกด้วยนะ แกนะเติมเก็บกุญแจไปแล้ว ตัวเดิมป่ะนะ ตัวเดิมใช่ไหม เมื่อกี้ขึ้นไหน หันหัวไปไหน หันหัวขึ้นไป เฮ้ยแม่งเชิดมานี่จริงๆด้วย มาลุ้นกันดู จะเอาตัวมันได้หรือเปล่าเนี่ย มันขึ้นเนียนเลยป่ะนะหรือว่าขึ้นแบบ เชื่อมันจะไปขึ้นไหนวะเนี่ย มาเติมเห็นตัวแล้วด้วย มันจะขึ้นซ้ำหรือเปล่าทุกคน มาลุ้นกันดู <laughs> มีสิทธิ์จะได้ตัวมันไหม แต่แรงดีจริงครับตัวใหญ่ด้วยแล้วแรงดีด้วยวิ่งปี๊ดเลยอ่ะ เฮ้ยมันจะไปขึ้นไหนวะเนี่ย แต่ไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นโซนนี้แหละเพราะเมื่อกี้ตอนที่ ผมยืนดักอะเห็นเม็ดมันขึ้นนะท่วมเลยนะเห็นเม็ดขึ้นอยู่ โหแม่งเสียดายชิบหาย น่าจะฟาวอ่ะทุกคนน่าจะไม่ได้ตัวว่ะ สงสัยต้องตัดนี่อ่ะไอ้ สงสัยต้องตัด นี่อ่ะไอ้เหี้ย สงสัยต้องตัดนี่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ขึ้นนี่ ใช่ขึ้นนี่โอ้โห โอ้โห กู ไปอยู่อะไรตรงนู้น จะปิ้นไปขึ้นไหนล่ะทีเนี้ย หมดสิทธิ์แล้วครับทุกคน ไม่ขึ้นละดักมาพักใหญ่แล้วอะ ไม่มีวี่แววเลยน่าจะน็อกไปแล้วมั้ง โอเคทุกคน ยอมแพ้มัน ต้องยอมปล่อยนะครับยอมเสียดายปลานะ เสียทั้งลูกดอกเสียทั้งปลา ขอโทษเด้อตัวเนี้ย เอาโหสิกรรมให้ด้วย